ทำอะไรเด้อ เบิ่ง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 ผลิตคันเร่ง แค่นี้แค่นี้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วคันเร่งเรา เอาอะไร โค้งทอดที่น้ำเราบ่มีเดียว ว่าปะผุแล้วพี่น้อง วิธีปะผุง่ายๆด้วยแล้วว่า อาลูกพี่มาแล้ว <laughs> อยู่คือกันแล้วว่า ปะผุนี่ปะผุ เอานี่ใส่บ่ต้องบ่ต้องไปหานั่นยาก วิธีปะผุง่ายๆนี่มีหลากหลายเด้อบริษัทนี่ ไปจัดไปลูกพี่ บริษัทคุณปู่จำกัด บริษัท รถก็แบบ บ้านๆไปเลย ไปหาที่ใหม่ไปมุมไหนเนาะ เดี๋ยวไปหามุมใหม่ก็ได้พี่น้องจ้ะ โอ้นี่ซื้อว่าสิไงไม่เกิน นะเปลี่ยนมุมเลยอะ บรรยากาศคือฝนที่ตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนมาแล้วเด้อฝนมาแล้วเด้อขึ้นฝนขึ้นมาทั้งฝุ่นละ เร็วหน่อยคุณปู่ฝนจะมาแล้ว มีหินเด้อสั่นลูกลังงามๆเลย หวานจ่วยๆแล้วว่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง กินข้าวพักเที่ยงเขาก็แล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วลุยงานต่อเรา ไปลูกพี่ ตัวนี้ร้อยเก้าห้าเด้อ ไม่ธรรมดาเด้อนี่ แต่เป็นหัวการ์ตูนนะ หัวการ์ตูนหัวนอก อ่าอันนี้ก็เติมน้ำให้คนสักก้อนแล้วว่า ฝาตัวเออปิดนะ มันปิดไม่อยู่ป่ะ เออ นี่ ทำไมจึงจะปิดไม่อยู่แกว่า มามาคิวต่อไปใคร เอ๊ะป๋าโนดโคตรแรงนี่ไปไหนนอทำไมไม่เห็นป๋าโนดนี่ ที่ต่อไปปานี่ป่ะ ปานี่หรือพ่อใหญ่แมวอ่านน อันนี้ก็หัวการ์ตูนเหมือนกันอันนี้แต่หัวไทย บรรยากาศครึมๆก็ฝนที่ตกนี่พี่น้องเต้าหังบ่ตกดอกแต่มันหยังบ่สิมา แต่ฝั่งนู้นตรงนี้ตกก็เด้อในฝั่งไหนตี นี่เด้ฝั่งนู้นฟ้ามันมืดมาแล้วเด้อมันมืดมาแล้ว ให้มันตกนะพี่น้องเกิดมามันห่อนซะ อากาศมันช่างร้อนเหลือเกิน แข็งเด้อไม่ใช่ว่าดินไม่แข็งเลยนี่ เบิ้งขวนก็เด้อคุณ แข็งบ่แข็งเบิ้งเบิ้งขวนท้ายรถก็ได้ แต่ไม่โหลดเด้อ อืม อืม มันหิวจระบีบ่ลูกพี่ จระบีให้แกกินหน่อย แกจะดึงรถลงข้างล่างอยู่ด้วยแกลงอีกชั้นหนึ่งอยู่แกว่า ดูดินก่อนมันจะพอง่ายป่ะถ้าดินพอพอเราก็จะเอารถลงหลุมอีก เอาเบิ่งดินยังไร เออ เอาก้อนเบาๆในอยลูกเนาะลูกพี่ มันจะเฮ็ดเหือเส้นก้อนน้อยๆนั่นที่เหือที่รถเขา จัดให้พ่อยันนี้จัดก้อนน้อยๆหน่อย อ่าคิวต่อไป ใคร พ่อยันนิดบ่ ปานิดปานิดมา ปานิดเจ้าแคนเตอร์ ว่าเจ้าแคนเตอร์จะไอเอฟซี โนเอฟซีตัวแรง นี่นี่เลย มาถอยมา อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มพี่เด้อเริ่มสาวเริ่มเฝ้าสาวเข้าไปเด้อถ้ามันอากาศเย็นๆไปละ รถวิ่งอยู่ห้าคันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคัน หกกับเจ้าแคนเตอร์กำลังมาเด้อ เจ้าดิกก้ากำลังมา มาแต่ใส่บูดิกก้า ท่อน้ำแกอยู่ใส่ลูกพี่มันไปน้ำอยู่ใส่คือเห็นแต่เห็นแต่กอกน้ำ แต่แกตัดน้ำเลยแหละ แกมีน้ำประปาด้วยพี่ดึงดึงน้ำดึงน้ำบาดาลมันพูดจะถึง เป็นน้ำบาดาลจะถึงจะจะถึง แกใหญ่ลงมาเบิดใหญ่ลงมาถึงหอดมาหอดลุมว่าที่จริงแกเฮ็ดสวนบักนาว นี่นี่มีบล็อกมีบล็อกเลยนี่ มีทอนี่มีทอเต็มไปเบิดทอน่ะ มันจะทอ ทอปลูกบักนาว แต่บาดนี้คนมันปลูกหลายบักนาวมันในล้นตลาดแล้วเลยเศร้าเลยเศร้าเห็ด ขุดสาแล้วเห็ดหยังมันเลี้ยงปลาเลยบุ เปลี่ยนแผนแต่ว่าบักนาวยังลงว่าเบิดได้หุ่นยังยังเบิดยังยังอยู่หุ่น เขียวทั้งขางรถทั้งขางรถไปหุ่นขางรถไปหุ่นยังยังอยู่ แต่ตรงนี้ไม่รู้แกจะทำอะไรด้วย ดึงรถลงข้างล่างนะลูกพี่มันแข็งแข็งนั่นนี่ จะเปิดปากบ่อเพราะว่าลงหุ่นมันสิลงมาอีกเลยทั้ง เราต้องขยายออกไปอีก เวลาหอดกกหอดกกไอ้กระเดาคนน่ะ ปากสา อันนี้ท่อน้ำท่อใหญ่ตัวนี้มันเป็นท่อน้อยท่อใหญ่เลยตัวนี้ ไปไปไป เอาขึ้นมาดูพี่ก๊อกน้ำเป็นแนวใด เอาแบบใด แจ้งมันไว้กันว่า เราแต่งแต่งมาดีแล้วจะเอากันย่อกระถางมาได้เลยว่าแนวอื่นเลยย่อกระถางมาตั้งไม่อีก กระถาง แต่งหวังเราได้ไปคิดว่ามาคน เอาดีๆนะพี่อย่าทำให้เขาแตกเด้อ เอาจะให้มันล่มเลยพี่ มันล่มเลยพี่แตกเลยพี่ ล่มแตกเลยพี่แตกแตกแตก ทำไม ทำไมมันมันสิขวมเลยพี่เอามันคืองุ่มเลยบัด ทำไมเราอ่ะ นะ มันก็ถือข้างเลยนะเอา เอาว่ามันคือตักว่าเขาสิพี่คือเอาทั้งเอาทั้งปากคนนี้ตั้งลงบัดนี้ เอาทั้งนี้แตกเลยลูกพี่เอ้ย แตกแล้วมันแตกแล้ว นั่น เรียบร้อยลูกพี่ สั่งทุบเลยลูกพี่ทุบลงไปเลย มาเลยก็สั่งนี่ไป แตกเลยมามามาไปมาอุ้ย มาพี่มาพี่แล้วว่ะ ว่า ถอยไปได้ยังอุ้ย มันถอยมามากแล้วขึ้นกองดินแล้ว จระบีจระบีลูกพี่จระบี ขาดจระบีแล้วมั้ง ฟันมันจะหมดแล้วเด้อเจ้าคุณปู่นี่ ฟันปีศาจแกจะหมดแล้ว นี่ ต้องเอาฟันปีศาจมาใส่ใหม่แล้ว เดี๋ยวประมาณ ถึงเดือนว่าน่าจะถึงแน่เนาะ พอแกใส่ใส่ว่า ได้ดอกเดือนเดือนสองเดือนดอกฟันแก ทำงานทุกวันนะ ถือว่าทนอยู่ โอ้ยปวดขาหาบันนังกันพี่น้องเลย ปวดขายืนได้กระได มานั่งหน่อยเถอะ เดี๋ยวพาไปดูทีมงานอีกทีมงานหนึ่ง ได้ยินข่าวว่าลงบ่อทีมงานร้อยสี่สิบ มีหลายทีมงานแต่ไม่รู้ทีมงานเสียตะไม่รู้เก็บเก็บบ่อหรือยัง นะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบกับเจ้าอุ้ยล้อโตก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปนี้รู้สึกว่าจะยาวแล้ว เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูใหม่ได้มีเผื่อมีช็อตเด็ดกับอยู่กับเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่นี่ชอบมีช็อตเด็ดให้ดูนะ ทุกคนคอยติดตามไปเลยเจ้าคุณปู่ไม่ทำให้เราผิดหวังหรอก ไม่มีผิดหวังอยู่กับคุณปู่ เพราะลูกพี่แกสายบูสายบุญได้เบิดทั้งบูทั้งบุญเรื่องแกเบิดนี่แหละ มา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคุณเริ่มมาแล้ว